คนใบหูคือข้างหลัง ตรงนี้เขาเรียกโคนใบหูนะคะ เพราะว่าตรงโคนใบหูเนี่ยมีเส้นลมปราณผ่านหลายเส้น ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ลมปราณเนี่ยเดินคล่อง แล้วก็เสริมสร้างสุขภาพโดยรวมให้ดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการถูมือให้ร้อนแล้วก็วางบนใบหู เพื่อที่จะทำให้พลังชี่ตรงใบหูเนี่ยมันเดินได้ดีขึ้นนะคะ ก็ถูมือแบบนี้ถูให้ร้อนเลยนะคะ ถูแรงๆ ให้มือเราเนี่ยมันมีความร้อนนะคะ พอถูเสร็จก็เอามาวาง แล้วก็ปัดไปข้างหน้าค่ะ ห้าครั้ง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วถูอีกนะคะ ถูอีก แล้วก็เอามาวาง คราวนี้ปัดไปข้างหลัง ห้าครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการถูใบหูไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ให้มันมีความร้อนเกิดขึ้น ต่อไปก็จะเป็นการตบหูค่ะ อันนี้ก็ง่ายๆเลย ในหนังสือเขียนว่าให้ทำร้อยครั้งต่อวันนะคะ แต่แดงว่าก็เอาตามความเหมาะสมนะ อาจจะสิบครั้ง ยี่สิบครั้ง ห้าสิบครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ ง่ายๆนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นการเคาะท้ายทอยค่ะ ท่านี้เขาบอกว่าจะทำให้สมองแจ่มใส แล้วก็เป็นการเปิดทวารที่หูด้วยนะคะ ก็คือเอาจับ เอามือจับตรงที่หูเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็นิ้วข้างหลังเนี่ย เราเคาะไปที่ท้ายทอย อย่างนี้นะคะ ก็เคาะไปเรื่อยๆ ตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าจะเป็นการบริหารหูด้วย แล้วก็ทำให้สมองปลอดโปร่งด้วย อันเนี้ยทั้งดึงถูตบแล้วก็เคาะนะคะ ลองเอาไปทำดูมันก็ทำง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการเหนื่อยล้าจากการทำงาน แล้วก็มาพักทำท่าบริหารเหล่านี้ก็น่าจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะโดยสรุปแล้วนะคะ จะเห็นว่าภาวะไตอ่อนแอเนี่ยมันก็เกิดมาจากพฤติกรรมที่เราทำสะสมมานั่นเองนะคะ ถ้าเรามีการปรับพฤติกรรมไม่ใช้ชีวิตสิ้นเปลืองจนเกินไป มีการพักผ่อนอย่างเพียงพอกินอาหารอย่างดี เลี่ยงอาหารที่ทำให้ไตทำงานหนัก เหล่านี้ก็จะทำให้ไตของเรากลับมามีพลังอย่างเดิมได้อีกครั้ง แล้วอาการที่เกี่ยวเนื่องกับไตไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อยนะคะ หรือว่าอ่อนเพลียนอนไม่หลับ มีอาการหูอื้อหรืออาการเกี่ยวกับประจำเดือนก็แล้วแต่ มันก็จะค่อยๆมีอาการที่ดีขึ้นตามลำดับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ แดงหวังว่าอาการต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ